มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอเอาใจสายคอหนังกันหน่อยค่ะ กับว่าที่หนังไทยรายได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านบาทเรื่องต่อไป อย่างธี่หยดสอง ที่ได้พระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ หวนกลับมารับบทเป็นลุงยักษ์ พี่ชายสายโหดสู้กับผีอีกครั้ง และอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญก็คือ นางเอกสาวเดนิส รับบทเป็นหยาด ซึ่งเป็นน้องสาวของลุงยักษ์ และจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในคืนแต่งงานของเธอ งานนี้ดาราเดลี่เลยขอชวนน้องเดนิสมานั่งคุยแบบ Exclusive ถึง character กันหน่อย ว่ายากกว่าภาคที่แล้วยังไงบ้าง จะเริ่มเป็นสายสู้เหมือนพี่ชายบ้างหรือยัง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดนิส เจลินชานะคะ ในเรื่องธี่หยดก็รับบทเป็นหยาดค่ะ ภาคนี้บอกได้เลยว่าเดือดกว่าภาคแรกเยอะมากค่ะสำหรับตัวหนูเอง เพราะว่าตัวหยาดเนี่ยเขาเรื่องราวมันผ่านมาสามปีแล้วเนาะ ซึ่งตัวหยาดเขาก็โตขึ้นเยอะมากๆ แล้วบาดแผลทางจิตใจเขาที่มันยังยังอยู่อะค่ะ มันก็มันก็ทำให้เขาเหมือนรู้สึกว่าเขาไม่สามารถหลุดจากตรงนี้ไปได้อะค่ะ หลุดจากบาดแผลในใจ แล้วทีนี้ก็มีประดิษฐ์เข้ามา ซึ่งก็มาเป็นคู่หมั้นของหยาดค่ะ เหมือนเรื่องทุกอย่างมันก็เหมือนกับว่าโอเคเราจะได้ออกไปจากจุดนี้แล้ว แต่มันกลายเป็นว่าไม่ได้ไปอะค่ะ เหมือนสุดท้ายเราก็ยังโดนผีเนี่ยตามมาหลอกอีกอยู่ดี ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยต้องหันกลับมาสู้บ้างอะค่ะ ไม่งั้นเราก็จะต้องเสียคนคนหนึ่งไป เหมือนกับที่เสียไปในภาคแรกอะค่ะ ภาคนี้มันก็เลยจะมีความดุเดือดมากขึ้นเยอะมาก ก็คือเหมือนเป็นช่องแบบ horror แล้วก็ action ด้วยค่ะ ทั้งทั้งสองอย่างเลยมันไปควบคู่กัน แล้วเส้นเรื่องของครอบครัวก็ยังคงแบบเหมือนเดิม ความน่ากลัวนี่น่าจะเป็นจุดหลักของธี่หยดเลยค่ะ เพราะว่าธี่หยดนี่บอกได้เลยว่ามันหลอนอยู่แล้ว แล้วยิ่งในภาคนี้อ่ะมันแทบจะเจอผีแบบ combo อะค่ะ <laughs> แบบตั้งแต่ที่พี่ยักษ์เขาไปเข้าป่าค่ะ อันนั้นก็เดือดแล้วที่เขาต้องไปต่อสู้ แล้วมันก็จะมีเรื่องอาวุธอะไรที่แบบเป็นอาคมเข้ามาด้วย แล้วกับพวกเราเองที่อยู่ใน part ของโรงแรมอะค่ะ มันก็จะเล่นกับที่แคบแล้วผีก็จะมีความหลอน และที่สำคัญคือไม่ใช่แค่พวกเราเก่งขึ้นนะ ผีมันมันก็เก่งขึ้นด้วยค่ะ เรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัย เรื่องนี้ก็อาจจะต้องรอไปหาคำตอบในภาพยนตร์นะคะ ก็ยังไม่อยากจะ spoil มาก เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ลุ้นไงว่าจริงๆแล้วอ่ะจะมีคนเป็นต่อหรือเปล่าหรือว่าจริงๆอาจจะไม่ไม่มีก็ได้นะ หรือว่าเราอาจจะมีการสูญเสียขึ้นอีกครั้งหรือเปล่า ภาคแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเขามาจากเรื่องจริง ส่วนภาคภาคสองเป็นเรื่องที่เราได้แต่งขึ้นค่ะ หมายถึงว่าเป็นเป็นบทที่เขียนขึ้นใหม่ แต่ว่าจะมีความคงเรื่องแบบประวัติศาสตร์อะไรบางอย่าง เพราะว่าภาคสองเนี่ยเขาจะมาเล่าว่าผีชุดดำอ่ะเกิดขึ้นได้ยังไง มาจากไหนว่าแบบว่าต้นตระกูลที่แบบเป็นปอบของประเทศไทยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง มันจะอิงประวัติศาสตร์อิงหนังสือมาด้วยค่ะ ใน teaser ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วล่ะค่ะว่าพี่แบร์เนี่ยบูค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเขาเนี่ยจะไปเข้าป่าเพื่อที่จะไปตามล่าหาสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเขาอะค่ะ เดือดเลยค่ะ แล้วหนูเองอะก็มีซีนยากๆเยอะมากๆที่แบบต้องจมไปในทะเลเลือด และในเรื่องก็มีขึ้นสลิงด้วยทุกอย่างคือแบบ action จัดเต็มค่ะ คือจริงๆอะไอฉากที่ต้องลงไปในทะเลเลือดอะค่ะ หนูไม่เคยเล่นอะไรกับน้ำมาก่อนเลยตั้งแต่แบบทำงานมา และนี่เป็นครั้งแรก และที่สำคัญคือมันเป็นแบบว่าต้อง make ขึ้นมาว่าเป็นเลือดด้วยอะค่ะ แล้วเราต้องแบบเหมือนโดนจับแบบหงายหน้าลงไป ซึ่งการถ่ายทำอะก็ยากพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าก็ดีที่พี่ๆทีมงานเขาคอยช่วยเหลือตลอด แล้วก็มีการขึ้นสลิงด้วย ซึ่งไอฉากที่ขึ้นสลิงเนี่ย แต่อยากให้ทุกคนรอดูว่าเหตุผลอะไรที่เราต้องถึงขั้นใช้สลิงจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ส่วนตัวคือไม่ได้มีความไม่มีความกลัวเลยค่ะ เพราะจริงๆเราเป็นคนที่ชอบเป็นเป็นสาย adventure อยู่แล้ว ใช่เราก็เลยไม่ได้กลัวความสูง ไม่ได้กลัวน้ำแบบเป็นคนว่ายน้ำอยู่แล้วด้วย ก็เลยคิดว่ากับหนูค่อนข้างง่ายค่ะ ตัวละครลับที่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะลับแล้ว <laughs> ก็คือพี่มีนค่ะ ก็คือเขาเล่นเป็นประดิษฐ์นะคะ ประดิษฐ์ก็คือเป็นลูกของเจ้าของสวนที่อยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็แบบเหมือนมามาเป็นคู่หมั้นของหยาด ใช่ แล้วคราวนี้มันก็จะเป็นคืนที่เรากำลังจะแต่งงานกันที่โรงแรม แต่ว่าผีชุดดำเนี่ยก็ดันมาบุกก่อน แล้วซึ่งตัวประดิษฐ์เองเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นคนซื่อๆอะค่ะ แบบเป็นผู้ชายซื่อๆแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสดใสอะไรบางอย่างที่มันหายไปในตัวของหยาดอะค่ะ ก็เหมือนมามาช่วยเหลือกัน อืมดีดีมากจริงๆตั้งแต่จบภาคแรกไปแล้วค่ะเรายังคุยกันอยู่เลยว่าเออถ้าเราได้แบบมาเจอกันอีกน่าจะแบบสนุกแล้วก็มีภาคสองเกิดขึ้นจริงๆคือบรรยากาศในกองอะมัน flow มากเลยค่ะเพราะว่าพวกเราสนิทกันมากด้วยแล้วในกองมันไม่มีความเครียดเลยต่อให้ซีนมันจะแบบ เครียดมากปัญหาเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่าพวกเราก็ยังสามารถ go with the flow ได้แบบตลอดเลยแบบเรื่อยๆเลยค่ะแล้วเราแบบการแสดงเรามันซิงก์กันมากอะค่ะก็เลยแบบสนุกเลย ไม่ไม่เจอเลยในเรื่องคือไม่เจอเลยคือยังคุยกันเล่นๆอยู่เลยค่ะว่า เออถ้าเจอก็น่าจะดีนะจะได้มีเรื่องมาเล่าในรายการ <laughs> แต่ว่าคือมันไม่เจอเลยค่ะใช่แต่ยกเว้นเรื่องที่บรรยากาศในในกองที่สถานที่นะคะที่เราไปถ่ายอะ มีความหลอนในตัวของสถานที่อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราแค่ไม่ได้เจอสิ่งลี้ลับเฉยๆแบบในโรงแรมก็อาจจะเป็นโรงแรมที่ดูเก่าหน่อยในป่าก็คือโอ้น่ากลัวอยู่แล้วป่าก็ต้องแบบมีการไหว้พระอะไรกันพอสมควรค่ะไม่ไม่มีใครเจอเลยนะคะเพราะว่ามูถึงหรือเปล่าไม่รู้ แบบเหมือนเขายิ่งเข้าป่าเขายิ่งต้องมีของมีอะไรที่แบบต้องไหว้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าในป่าเนาะเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างค่ะ พวกเราก็มีไปไหว้ศาลหลักเมืองที่กาญจนบุรีด้วย เพื่อไปแบบเป็นสิริมงคลว่าโอเคเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนี้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไปมูกัน แล้วก็พวกเราก็แบบชวนกันไปเข้าวัดทำบุญแบบปกติอยู่แล้วด้วย ภาคสองมาพร้อมกับความกดดันค่ะ <laughs> สำหรับทุกเรื่องแน่นอน แล้วเรื่องนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าหนูว่ามันเป็นแรงกดดันที่ดีอะรู้สึกว่าพอมันมีแรงกดดันอะมันยิ่งทำให้เราพยายามมากขึ้นนะคะ ถ้าแบบมันไม่มีเราอาจจะไม่รู้ แต่ว่าพอมันมีแรงกดดันมันทำให้เหมือนเราเอ่อพยายามมากกว่าเดิมอีก แล้วเราตั้งใจกันมากๆจริงๆ ทั้งแบบตั้งแต่พี่คุยพี่แป๊บจนรวมถึงนักแสดงทุกคนทำการบ้านเยอะมากจริงๆค่ะ ถึงในกองเราจะดูสนุก แต่ว่าเวลาทำงานเนี่ย ถ้ามันยังไม่ถึงที่สุดจริงๆอะพี่ตากล้องเขาก็จะเป็นแบบเอ้ยขอภาพมุมนี้อีกอีกอีกหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ทุกคนก็พร้อมที่จะไปด้วยกันนะคะ แบบไม่มีใครแบบว่าเอ้ยไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ภาคนี้เราทำเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นแค่ทุกคนได้มาดูก็โอเคแล้วค่ะ เรื่องการทำงานเหรอ <laughs> จริงๆอ่ะทุกคนอ่ะ <laughs> จริงๆทุกคนอ่ะก็จะสนิทกันหมดละค่ะ แต่ว่าก็จะมีอ่าแก๊งๆแบบว่าพี่จูเนียร์อ่าพี่เฟรนแล้วก็หนูกับนีน่าอะไรเงี้ยค่ะ ที่เราจะแบบเหมือนเราอายุแบบว่าไม่เรียกว่าไงดีอะนิสัยอะค่ะ <laughs> อายุนิสัยไม่ได้ห่างกันมากก็เลยเหมือนจะอยู่ด้วยกันแบบบ่อยๆทำให้อ่าบางทีก็แบบว่าติดเล่นเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเล่นก็จะแบบอะไรในเซตที่มันแบบเล่นได้เราก็เล่นกันตลอดแล้วแบบเนี่ยพี่จูก็แบบนิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินตลอดเวลา พี่จูนี่หนักเลย ชอบแกล้งนีน่ามาก แบบชอบเอาผีมาแกล้งน้องเพราะว่ารู้ว่าน้องกลัวค่ะ แล้วก็จะเป็น feel พายกระซิบแบบเวลามีคนถามอะไรนีน่าจะนั่งนั่งกระซิบ นั่งว่าแบบพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะชอบแกล้งน้อง ทุกคนน่าจะรู้ก็คือนีน่าน้องต้องกลัวผีอยู่แล้ว เพราะว่าน้องก็เด็กด้วยเนาะเขาก็จะมีความเข้าเซตกับพี่ที่เล่นเป็นผีแล้วจะดู real มากที่สุดเพราะว่าร้องไห้จริง <laughs> คือกลัวจริงๆ แต่ว่าคนที่ไม่คิดว่าจะกลัวแต่กลัวมากคือพี่แบร์ค่ะ จริงๆพี่แบร์เป็นคนกลัวผีมาก แต่เขาต้องมาเล่นเป็นคนที่ไม่กลัวผีเลย ซึ่งนี่ก็คือสุดยอด เพราะว่าแกยอมรับว่าเออแกกลัวผีมากจริงๆ หนูชอบ part ตอนจบมาก แต่ว่าอยากให้ทุกคนรอดูว่าทำไมถึงชอบ แล้วก็อีกฉากที่หนูชอบก็คือฉากที่ลงไอทะเลเลือดเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เรากลับมาเจอน้องสาวในรอบสามปี คือมันเป็นความรู้สึกแบบหลายอย่างมาก แล้วซีนเนี้ยหนูเล่นอารมณ์แบบค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการท้าทายความสามารถเราในอีกระดับหนึ่งอะค่ะ ในเรื่องของอารมณ์ ธี่หยดเนี่ยเป็นจุดประกายที่ทำให้คนรู้จักว่าแบบเออเดนิสคือใครอะค่ะ ก็คือแบบทุกคนก็จะรู้แบบพอเจอเราเขาก็จะแบบเอ้ยพี่หยาดพี่หยาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ได้รู้จักเรามากขึ้นแล้วก็ได้รู้ว่าเอ้ย ฝีมือการแสดงของเราเป็นยังไง แล้วที่สำคัญเวลาเราแบบออกรายการอะไรเงี้ยค่ะ เขาได้รู้จักความเป็นเป็นเรามากขึ้นทำให้มีโอกาสได้แบบทำงานหลากหลายมากขึ้นด้วย ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณมากจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ธี่หยดภาคแรกจนมาถึงตอนนี้มันก็เป็นปีแล้วเนาะ หนูก็ได้รู้จักทุกคนได้ได้เจอทุกคนตามงานต่างๆ แล้วมันเป็นรู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจเล็กๆให้กันที่ดีมากแล้วพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งที่ support พวกเราเยอะมากเลยค่ะ ทั้งแฟนคลับของทุกคนเลยนะคะ ในเรื่องถ้าไม่ได้แรงจากแฟนคลับเนี่ย ก็พวกเราก็คงอาจจะไม่ได้มาถึงจุดนี้ด้วยอะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่รักแล้วก็สนับสนุนค่ะ ก็ จะตั้งใจทำงานเพื่อให้ให้ทุกคนได้ดูผลงานดีๆต่อไปค่ะ ธี่หยดสองนะคะ สิบ ตุลาคมนี้แล้วนะคะ ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ก็ใครที่ดูภาคแรกมาแล้ว บอกได้เลยว่าภาคสองเนี่ย ก็คูณสองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหลอน เรื่องแอคชั่น ทุกคนจะได้ครบรสไปทุกอย่างเลยค่ะ และที่สำคัญคือภาคสองเนี่ย ก็ยังมี IMAX เหมือนเดิม ถ้าทุกคนได้ดู IMAX ก็จะดีมากๆด้วยค่ะ ฝากด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ละครถ่ายเสร็จไปสองเรื่องค่ะ แล้วก็รอ on อยู่ ก็คือเรื่องอีบัวกับไอขวัญ แล้วก็ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งค่ะ แต่ละเรื่องหนูดูได้แต่เรื่องแบบว่าพีเรียดเอยอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบต่างจังหวัด ใช่ หนูโดนแต่เรื่องลูกทุ่งงงมากเหมือนกัน <laughs> ในเรื่องอะไม่มีร้องแต่ว่าเต้นค่ะ ในเรื่องเขาแบบว่าเป็นสายโจ๊ะมาก คือตัวละครในเรื่องของผู้บ่าวอะค่ะ ในเรื่องหนูชื่อแหลม แค่แค่ชื่อ เออ แค่ชื่อชื่อแหลม แค่ชื่อหนูก็แบบเอาละอาคานี้ ก็คือตัวละครนี่เป็นอะไรที่สุดโต่งมาก คือเป็นเด็กที่แบบ โอ้โห กล้าเสี่ยง กล้าทำทุกอย่างเป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่อะค่ะ เราก็ได้ลองอะไรตลกตลกแบบที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะทำอะเยอะ ส่วนเรื่องอีบัวกับไอขวัญน่ะมาคนละแนวเลย คือเป็นผู้หญิงในสมัยก่อนที่แบบว่าสวย เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้านแบบผู้ชายแบบตามจีบเยอะมาก เป็นคนแบบว่าเออเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็จะมีความแบบแมนแมนอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราต้องคอยกำราบไอ้ขวัญอะไรอย่างเงี้ย ใช่เรื่องก็จะแบบว่าเป็น romantic comedy น่ารักน่ารักทั้งสองเรื่องเลยค่ะ ก็โอเคสนุกดีเพราะว่าได้ลองย้อนกลับไปเล่นอะไรเก่าๆก็ต้องได้ทำแต่เขาอาจจะแบบเออชอบ <laughs> ก็ก็ดีใจค่ะ ก็โอเค <laughs> แล้วก็มีเรื่องที่เล่นได้เคยเล่นร้ายด้วย ก็รู้สึกว่า ได้ลองหลายอย่างดีค่ะ ในอนาคตก็จะอยากลองอีกหลายๆอย่าง คือหนูว่าแทบจะลองเล่นมาหลาย character มากเหมือนกันค่ะ ก็ถ้าแบบอยากลองเล่นก็อาจจะอยากเล่นแนวแบบ แบบ น่ารักน่ารักมากแบบว่า feel แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก feel ซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยก็ก็อยากลองเล่นดูเหมือนกันค่ะใช่ได้จริงๆได้ทุกแนวหนูเล่นได้ทุกอย่างช่วงนี้น่าจะเน้น เรียนแล้วก็โปรโมทธี่หยดเป็นหลักค่ะเพราะว่าละครเราก็จะถ่ายกันในปีหน้าใช่ช่วงนี้ก็เลยหนูเพิ่งเข้ามหาลัยด้วยก็เลยแบบว่าเรียนก็หนักด้วยค่ะก็เลยต้องแบ่งเวลาทั้งสองอย่างให้ดีๆหนูเรียนนิเทศศาสตร์ภาพยนตร์ดิจิทัลค่ะหรือว่าสักวันหนึ่งอาจจะเป็นผู้จัดเอง <laughs> จริงๆอ่ะหนูอ่ะชอบดูหนังมากแล้วหนูชอบแบบความเป็นภาพยนตร์มากๆเลยอะค่ะก็เลยพอได้มาเล่นธี่หยดอะก็รู้สึกว่าแบบใช่เลยเป็นความฝันของหนูเลยแล้วก็เลยตัดสินใจเรียนภาพยนตร์ไปเลยค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วแล้วถ้าวันหนึ่งอะเราได้ทำเป็นของตัวเองอะ ก็คงจะดี ใช่ค่ะละครของพี่เมย์เฟื่องอารมณ์ค่ะถ่ายปีหน้าอันนี้เป็นแนวแบบดราม่าแบบจัดเต็มมากตัวละครคือยากมากต้องเข้าใจตัวละครเยอะๆเลยค่ะและที่สำคัญอ่ะหนูพยายามคุยกับพี่ผู้กำกับแต่ละเรื่องเยอะๆด้วยเพื่อที่เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าเขาอยากได้แบบไหนเราจะได้เล่นไปในทิศทางเดียวกันให้มันถูกอะค่ะใช่ช่วงถ่ายธี่หยดภาคแรกอะยากมากเพราะว่าหนูถ่ายละครแล้วก็ต้องถ่ายภาพยนตร์ไปพร้อมๆกันซึ่งเทคนิคการเล่นอะก็จะไม่เหมือนกันนะคะแรกๆก็จะมีแบบ struggle บ้างแต่ว่า ก็มีพี่แบร์คอยช่วยเป็นแบบอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าโอเคเก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ <laughs> โหเยอะค่ะยิ่งเวลาเข้าซีนด้วยกันอะเขาเป็นคนที่เวลาเขาเข้าซีนแล้วอะเขาเหมือนเขาช่วยพยุงทุกคนเลยอะค่ะเขาช่วยพยุงให้ซีนมันไปไปได้ดี ทุกทุกซีนเลยจริงๆแล้วเขาก็จะคอยแนะนำเราว่าเฮ้ยจังหวะเนี้ยแบบแบบนี้นะเล่นไปตามธรรมชาติของเราเลยเพราะว่าภาพยนตร์มันจะเน้นความเรียวค่อนข้างเยอะอะค่ะเป็นครูของทุกคน <laughs> ค่ะก็ฝากนะคะทุกคนภาพยนตร์ธี่หยดสองนะคะแล้วก็จะมีละครที่กำลังจะออนค่ะก็คือมีเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญแล้วก็ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งค่ะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะยาวๆเลย
เป็นสัมภาษณ์สุด Exclusive ที่กระตุ้นทำให้เราอยากดูธี่หยด สอง เร็วๆเลยละค่ะ แต่แฟนๆ อดใจกันอีกนิดหนึ่ง เพราะเตรียมเข้าฉายวันที่ สิบ ตุลาคมนี้แล้ว รับรองเลยว่าบู๊แอคชั่นและความสยองมากกว่าภาคแรกแน่นอน และช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีงานดีๆมาฝากแฟนๆ ค่ะ กับงาน ดาราเดลี่แบรนด์เนมมือสองซีซั่นเจ็ด ใครนะคะที่รู้ตัวว่าเป็นสายช็อปของแบรนด์เนมเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน พบกับแบรนด์ชั้นนำ มีทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องประดับ และรองเท้า ของแท้มือสองคุณภาพนางฟ้า รับประกันของแท้โดยสถาบัน ที ซี เอฟ สถาบันสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งแรกในไทย หรือถ้าใครสนใจในเรื่องของการทำสปากระเป๋าเราก็มีนะคะ ที่สำคัญภายในงานยังมีพี่ๆศิลปินดารามาร่วมออกบูธด้วย ไม่ว่าจะเป็น ดรโก้ธีรศักดิ์ คุณปุ๋ยนิทัศน์ คุณบิลลี่โอแกน คุณสุริยา คุณพิมพันธ์ คุณจุ๊บแจง และจากค่ายดีด้าวิดีโออีกด้วย บอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้จริงๆ แล้วมาเจอกันที่งานนะคะ และอย่าลืมนะคะกับสินค้าของเรา Brightening and Perfuming Shower ครีมอาบน้ำกลิ่นหอมหอมถนอมผิวนุ่มยังมีอยู่นะคะ ในราคาน่ารักซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจโทรเลย ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หรือ inbox เข้ามาได้นะหนาวเลยจ้า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ